สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชม ผู้ฟังของทวีคนเดิมสู่ขู่ทวนครับ วันนี้ถือโอกาสนะครับ เอาแนวทางสูตรเด็ดของแอดนะครับ เอามาเว้า เอามาเล่า เอามาบอกพี่บอกน้อง แฟนช่องสุขูสุคน FC ทั้งใกล้ทั้งไกลให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับสำหรับเลขของแอดนะครับ เลขออกมาจากมือนี่ปั๊บนะครับ ออกมาปั๊บเฮ็ดได้ปั๊บพี่น้องนะครับ สูตรมีอยู่3สูตรพี่น้อง สูตรของแอดก็คือสูตรเด็ดสูตรหนึ่งสูตรที่สองก็คือเลขไม่น่าจะออกนะครับ สูตรที่3ก็คือ เลขชุดใหญ่ชุดเต็มพี่น้องนะครับ ชุดใหญ่ชุดเต็มแล้วก็มีตัวคัดตัวรองลงมา สูตรนี้แอดเอาชุดเต็มให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องโชว์นำกันนะครับสำหรับชุดรองชุดเน้นกสิมีให้พี่ให้น้องช่วงโค้งสุดท้ายนะครับบอกสู่พี่น้องฟังนำกันสำหรับเลขสูตรของแอดทวีคนเดิมนะครับวันนี้เอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง เอามาเสนอให้พี่ให้น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเอาพี่น้องบรรยากาศกะแดดแดดครึมๆคือจังฝนสิตก แต่บ่ตกพี่น้องนะครับทั้งบ้านพี่น้อง เป็นจังไดเนาะฝนฟ้าตกบ่นะครับทางนี้กะบ่คือพี่น้องบ่คือเลยบ่ตกเลยพี่น้องนะครับอ้อยก็แห้งมันก็ตาย ต้นบักมี่อยู่หน้าบ้านแอดก็ตายเฉาแล้วพี่น้องมันทนแดดบ่ไหวใบโลนเบิดบักมี่ลูกมันก็โลนเต็มพื้นอยู่พี่น้องต้นบักมี่มีตัวหน่วยใหญ่ๆมีตัวหน่วยแซ่บๆมีแอดอยู่หน้าบ้านก็ได้พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังเกี่ยวเวลานะครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวเอามาเว้ามาโศกัน ให้มันได้เวลาเติมกันได้ยังได้ไหมครับผมพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งชมหลักฐานเก่ากันนะครับสำหรับสูตรเด็ดของทวีคนเดิมนะครับวันนี้ปล่อยให้พี่น้องได้ชมน้องกันไปเลยตามงวดที่ผ่านมาแอดฟันที่3สำหรับตัวเน้นสำหรับตัววิ่งฟัน3ฟัน7และฟัน9มีอยู่3ตัวพี่น้องงวดนี้แอดก็จะฟันอยู่3ตัวหรือ4ตัวเลยพี่น้องแต่ว่าจะเว้าสู่ฟังแต่ว่าเขียนลงภายใน3ตัวคือเลขหลักก็คือเลขหลักมันเด้อพี่น้องเด้อหลักมันก็คือ3มี7มี9สำหรับงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายหรือว่า คลิปสุดท้ายก่อนเลขจะออก ตัวเลขแนวทางของแอดไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแอดจะแจ้งพี่น้องแฟนช่องให้ได้ยินได้ให้ได้ฟังสำหรับเลขหลักมาตัวไหนก็คือตัวนั้นไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จับคู่มาให้หลังจากนั้นก็จะลดตัวเลขลงจาก 4 ชุดก็จะเน้นให้ 2 ชุด 2 หางนะครับ ให้พี่น้องได้ไปเรียกไปหาไปจับไปจองสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน นี่คือหลักฐานเก่าพี่น้อง ของเก่างวดที่ผ่านมานะครับแอดนะครับ จับที่ 9 เลขหลักคือ 9พี่น้องหลักก็คือ 9 เลขวิ่งก็คือ 9 คือ 7 คือ 3 นะครับ นี่คือเลขหลักเลขวิ่งนะครับ เอาให้พี่ให้น้องได้โชว์ร่วมกัน จับคู่นะครับแอดจะจับหลัก 9ที่มี 4 ชุด 4 หาง หลัก 7ที่มี 4 ชุด 4 หาง หลัก 3ก็ที่มี 4 ชุด 4 หาง แล้วแต่พี่น้อง FC ท่านใดชอบ ท่านใดมักให้ไปจับไปจองเอานะครับแต่แอดนะครับจับมาแล้วก็วงกลมให้พร้อมนะครับ ในคลิปนี้วันที่ผ่านมาพี่น้องวงกลมให้พร้อมวงกลมก็คือ 09 90 แล้ว 94 พี่น้องสำหรับหลัก 9มันก็ออกที่ 90 นะพี่น้องเนาะเอาให้พี่น้องช่วยน้องกัน แต่ที่แน่ๆแล้วมันบ่หลายปานนี้พี่น้องนี่คือชุดเต็มชุดใหญ่สำหรับเลขหลักนะครับสำหรับผู้มัก 7ก็เอาที่ 7นะครับ 7 4 ตัวที่แอดลงไปสำหรับผู้มักหลัก 9ก็เอาที่ 9 มันก็ออกที่ 90 ตรงๆนะครับบอกสู่กันฟังบอกให้พี่น้องฟังบางคนบ่เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจนะครับ เลขไม่มี 3 ตัวนะคือเลขหลัก ผมจับชุดมาให้ก็คือ 4 ชุด 4 ชุดบ่หลายเด้อพี่น้อง สมมติพี่น้องมัก 9ซื้อ 4 ชุดนะถือจ้อย 90 มักเลข 7ก็จับที่ 70 และ 79 นะครับ ตัววงกลมให้พร้อมนะครับ วงกลมให้พร้อมเด้อพี่น้องบ่ธรรมดาเด้นะครับ แต่งวดนี้แอดยังบ่ทันวงกลมแต่ว่าแอดจะเอาจาก 2 คลิป เพื่อให้ได้คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันหลายๆคลิปแน่เพราะว่าแอดบ่มีคลิปลงพี่น้องนะครับ เดินทางกับไกลลำบากแอดก็บ่ใครอยู่ดีมีแห้งร่างกายบ่แข็งแรงนะพี่น้องนะครับสำหรับงวดนี้แอดก็ฟันอยู่ 4 ตัวพี่น้องฟันอยู่ 4 ชุด แต่ว่าแอดยังบ่ทันลงบทสุดโตแต่ว่าแอดมีความมั่นใจว่าเลขวันนี้มันจะมาอยู่ใน 3 หลักนี่แหละพี่น้อง 3 หลักหลักนี่มีตัวใดแน่พี่น้องมักหลักใดให้พี่น้องซื้อหลักนั่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้พี่น้องซื้อหลักนั่นแต่ในความรู้สึกของแอดมีในใจแล้วพี่น้องเลขหลักที่อยู่ในนี่มีในใจที่แอดชอบมากที่สุดนะครับ แต่กับ 3 หลักนี่ก็คือสุดเฮงสุดปังแล้วล่ะพี่น้องนะครับ มีตัวใดแน่นะครับสำหรับ 1 มิถุนายน 2567 สูตรเด็ดของทวีคนเดิมนะครับเว้าสู่พี่น้องฟังนำกันก็คือ 9 พี่น้องนะครับ ฟันที่ 9 หลักแรกก็คือ 9 หลักที่ 2 ก็คือ 5 พี่น้อง 5 หลักที่ 3 หลักสุดท้ายก็คือ 2 พี่น้อง 2 นะครับ อาจจะรองอีกตัวหนึ่งคือหลัก 0 นะพี่น้องเด้อ แต่แอดบ่เขียนลงไปนะครับ เอาแค่ 3 หลัก เอาแค่ 3 หลัก เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าเลขหลักคือหลายตัวแท้ พี่น้องก็สิบางคนก็สิคิดว่ามันหลายตัว บ่หลายตัวพี่น้องนะครับ สมมุติว่าพี่น้องมัก 2 ผมจับคู่ให้พี่น้องหลัก 2 พี่น้อง เบิ่งแค่หลัก 2 เอาแค่หลัก 2 ไปซื้อนะครับ รอโค้งสุดท้ายแอดจะวงกลมให้สองชุดสองหาง คืองวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะวงกลมให้พี่น้องนี่นะครับ งวดที่ผ่านมาวงกลมให้สองชุดสองหาง หลัก 9 วงกลมที่ 90 และ 94 พี่น้อง เขาออกที่ 90 นะครับ สำหรับงวดนี้แอดจะวงกลมให้ ลงใกล้ๆมื้อเลขออกเลยพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับเลขในใจมีแล้วล่ะที่จะวงกลมให้ แต่ว่าขอแอดลงคลิปจากสองคลิป เอาพี่น้องเบิ่ง พี่น้องชมนำกัน เว้ายาวได้เวลา 7 นาทีนะครับ ทำเวลาให้ครบ 10 นาทีพี่น้องนะครับ เหลือ 2 นาทีพี่น้องเบิ่งตัวเลขนำกัน สำหรับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อ แคปหน้าจอไว้นะครับ สำหรับเลขเด่นในงวดนี้นะครับ ก็คือ 9 ก็คือ 5 และ 2 พี่น้อง มี 9 มี 5 มี 2 พี่น้องนะครับ สำหรับเลขเด่นในงวดนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวเด่น ตัวเด่นก็คือตัวยืนล่ะพี่น้องนะครับ ก็คือว่าง่ายๆก็คือเลขหลัก หลักกิโลล่ะพี่น้อง มันบ่เคลื่อนไปไส ก็คือเอาตัวยืนไว้หาตัวมาใส่ แอดจับมาให้พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลัก 9 มีอยู่สี่ชุด สี่หาง หลัก 5 มีอยู่สี่ชุด สี่หางเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 2 ก็มีอยู่สี่ชุด สี่หางคือกัน แต่แอดยังบ่ทันวงกลมให้นะครับ รอเอาเป็นวันที่ 27 นะครับ 27 28 แอดจะวงกลมให้สองชุดสองหาง คืองวดที่ผ่านมานะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ มี 9 มี 5 มี 2 สำหรับหลักนะครับ สำหรับเลขหลัก เอา 9 มี 92 พี่น้อง 94 95 96 เด้อพี่น้องเด้อ นี่สำหรับหลัก 9 นะครับ เอา ปิวไปปิวมา 92 94 95 96 พี่น้อง สำหรับหลักเก้า สำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายน สำหรับหลักห้า 52 56 53 และ 57 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหลักสุดท้าย หลักสองพี่น้อง 28 26 24 และ 21 พี่น้องนะครับ นี่คือเลขหลักนะครับ ผู้ใดมักหลักสอง ฟันที่หลักสองสี่ชุดสี่หางนะครับ ผู้ใดมักหลักห้า ฟันที่หลักห้าสี่ชุดสี่หาง ผู้ใดมักหลักเก้า ฟันที่หลักเก้าสี่ชุดสี่หางนะครับ ซื้อแล้วนอนเอาขาไขว้ห้างพี่น้อง ซั่นบ่เอาขาไขว้ห้างก็เอาขาก่ายหน้าผากรอก็ได้พี่น้อง รอกินขนมปังก็เลยพี่น้องนะครับ เอา หวังว่างวดนี้ก็คงจะเฮง คงจะปังนะครับ สำหรับเลขผีอีพ่อกับเลขอีแม่นั่นมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เน้นนะครับ เลขของอีพ่อกับเลขอีแม่เข้าอยู่ในชุดนี้พี่น้องนะครับ ย้ำเลขของอีพ่อกับเลขของอีแม่เข้าอยู่ในชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าในชุดนี้นะครับ ที่เป็นตัวใดนั่น รอเบิ่ง รอชมนำกันนะครับ งวดวันที่ 27 28 แอดจะวงกลมให้นะครับ พี่น้องจะบ่ได้ผิดหวัง ฝากติดตามไว้ ฝากพี่น้องติดตามชม ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันพี่น้องนะครับ ได้ครบเวลา 10 นาทีแล้ว พ่ออวยโค้งกล่าวลาพี่ลาน้องแล้ว สำหรับเลขสูตรเด็ดของทวีคนเดิมนะครับ นำมาต้อนพี่ฝากป้าฝากลุงนำกันเป็นที่เรียบร้อย มักรีบจัด ลองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทางช่องเฮาบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผมทวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งให้ดีเงินทองในกระเป๋าของพี่ของน้องนะครับ ก่อนจะลงทุนนะครับ เบิ่งให้มันดี มันหายากเงินซุมื้อนี่พี่น้องครับเนาะ มักก็ค่อยจัดเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าผมเว้าไปจะไปซื้อรถเด้นะครับ ถ้ามันฝันดี ฝันคือละนะครับ ถูกอกถูกใจพี่น้อง ดลจิตดลใจพี่น้อง สำหรับเลขของสูตรเด็ดของทวีคนเดิมพี่น้อง พี่น้องก็ไปหาซื้อเอา สำหรับหลักเก้าก็สิมี 92 94 95 96 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับหลักห้า พี่น้องชอบห้าก็ซื้อ 52 56 53 และ 57 สำหรับพี่น้องที่ชอบหลักสองซื้อ 28 26 24 และ 21 พี่น้องนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีหลักเก้า หลักเจ็ด กับหลักสามพี่น้องนะครับ แอดก็วงกลมให้ที่ 90 พี่น้อง และ 97 สำหรับหลักเก้า เข้าตัวที่วงกลมสองตัวเน้นๆ 90 และ 97 เข้าเต็มๆ พี่น้องนะครับ งวดนี้จะแตกบ่แตก จะปังบ่ปัง ฝากพี่น้องติดตามเบิ่ง ฝากพี่น้องติดตามชม ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกัน ฮักกันแพงกัน เบิ่งแล้วมักแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพนำเด้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ถ่ายทำคลิปอยู่ทางอำเภอภูเวียง มาเกาะติดสถานการณ์เลขวงในของคุณแม่บ้านหนองกุงกะแหลง แตกสองตัวบนสองตัวล่างพี่น้อง ลงให้พี่ให้น้อง ได้ชมนำกันเป็นที่เรียบร้อย เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่จากน้องยาวแล้ว พี่น้องก็สิว่าเว้าหลาย ผม Thawi คนเดิมขอพี่น้องโชคพี่น้องหมาน ขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ร่ำให้รวยสู่ผู้ทุกคน กินยาบก จกกะอย่าได้ลงนะครับ อย่าลืมนะครับ มักรีบหาจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน สวัสดีครับ